สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่ช่างเชื่อม
วันนี้คนเยอะ
คนเยอะ วันนี้นะคะ ขอขอบคุณนะคะ ลูกค้าใจดีของเรา Quaker Oats ค่ะ ข้าวโอ๊ตเขาอยู่มา หนึ่งร้อยสี่สิบ ปี
นานมาก
หมายถึงกระปุกเนี้ยนะที่ผลิตมา
คือทำล็อตเดียวขายมาร้อยสี่สิบปี
เออ เหมือนไวน์อ่ะหมายถึงแบรนด์เขาอยู่มาหนึ่งร้อยสี่สิบ
เหมือน อยู่มาร้อยสี่สิบปีเพราะว่ารุ่นแรกอะพี่ฟ้าเวลาเขาจำหน่ายอะเขาใส่ไหบ้านเชียงเลยนะ
ปี อืม
คือมันทันยุคไงอืม
<laughs> ข้าวข้าวโอ๊ตเวลาที่เราทานนะนิยมแบบตอนเช้าต่อบ้านที่แบบ
ตอนเช้าตอนเช้า
สายแบบเทนมเทอะไรเข้าไปที่
มันกินแล้วมันอิ่ม
คาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนอะความรู้วิทยาศาสตร์มอต้น ถ้าเป็นเชิงซ้อนพอกินแล้วมันจะอิ่มนาน มันจะดูดซึมได้ช้ากว่า แล้วมันก็ทำให้เราอิ่มท้องไปนาน
อ๋อ
เออเคย
ก็คือคุ้มกว่าสิ
ใช่ก็ก็อิ่มไงกินแล้วอิ่ม อันนี้คืออันนี้คือข้อดีของข้าวโอ๊ตแล้วก็มันจะได้พวกไฟเบอร์ช่วยขับถ่ายใช่ไหม
อืม
โปรตีน และมีอีกอันที่อยู่ใน Quaker Oats คือเบต้ากลูแคนตัวนี้จะเป็นตัวที่ลดคอเลสเตอรอลแล้วก็เสริมพวกแบบอะไรระบบภูมิคุ้มกันในร่างกาย ลดสารที่ทำให้เกิดอาการภูมิแพ้ ตัวนี้มีเฉพาะของใน Quaker Oats เลย
เลิศนะ
อืมอันแรกจะเป็นสีน้ำเงิน อันนี้จะเรียกว่า Quick Cook Oatmeal อีกอันนึงจะเป็นแบบสีแดง
Quick Cook สีแดง
อันนี้คือ Instant Oatmeal ตัวสีน้ำเงิน Quick Cook Oatmeal อันนี้คือ
แบบทำแบบรวดเร็วคือเติมน้ำร้อนสองนาทีกินได้เลยเออ
เออ อ่าแต่ถ้าเป็นสีแดง อันนี้เป็น Instant Oatmeal
instant ก็อาจจะใส่อะไรก็ได้จะใส่นมใส่อะไรได้แล้วก็ไม่ต้องเป็นน้ำร้อนก็ได้
น้ำเย็นก็ได้นมหรือเวย์ก็ได้ความสนุกของการกิน
ถูก ได้หมดเลย
Quaker Oats ข้าวโอ๊ตเนี่ยก็คือเราสามารถจะได้แบบเติมแต่งอะพวก
ปรุงได้เอง
เออใส่นมให้มันออกหวานๆใส่ผลไม้ก็ได้มันจะได้ช่วยให้มันมีรสชาติใช่ไหมคะก็บางคนอาจจะบอกว่าทำไมทานยากจังจริงๆแล้วมันสนุกตรงที่มาแต่งได้แหละ
อืม ให้มีรสชาติ ใช่
น้ำผึ้งอะไรก็ช่วยได้เหมือนกัน
ใครชอบจืดกินจืด ใครชอบหวานเติมน้ำผึ้ง
อืม เอ อซึ่งอธิบายมาสองสูตรขนาดนี้ แปลว่าวันนี้ Quaker Oats นะคะเข้าแบบแพงค่ะ
<laughs>
แพงจริงพิเศษจริงพอแม้แต่คนเชิญผลิตภัณฑ์นะคะ ขอเชิญเลยค่ะ
โอ้ย <laughs> พี่พงษ์
เป็นไง โดน
ระหว่างนี้บริษัทกำลังสอบสวนอยู่
<laughs>
โดนพักงาน
โดนพักงาน
ก็มาช่วยถือของ
เออ
ไม่ใช่
ยังไม่หมดแป๊บหนึ่ง
อ้าว อุ้ยมีอีกเหรอ
เอามีอีกอ๋อต้องเอานี้มาด้วยเหรอแล้วยกเอง อยู่กันเป็นสิบยกคนเดียว
<laughs>
โอ้ยเกรงใจมากเอ็นด
โอ้ไหวไหมพี่พงษ์
ู
โอ้ขอบคุณครั
โอ้ขอบคุณค่ะ
บ
โถอาจารย์อธิพงศ์
อยากให้กระบวนการสอบสวนเสร็จโดยเร็ว
ขอบคุณพี่พงษ์ค่ะ
ขอบคุณพี่พงษ์ครับ
อันนี้คือพี่พงษ์ชงมาให้
ใช่ ไม่ได้ใส่ยานะ
<laughs>
คิด
ก็คือใส่น้ำอะไรก็ได้ถูกไหมครับ อร่อยนะพี่ฟ้าไม่พี่ฟ้าเป็นไงรู้สึก
เหรอ เอาตรงๆ ฉันไม่ค่อยสายกินข้าวโอ๊ตเท่าไหร่แต่ในกินได้
แต่ต้องสารภาพว่าจริงๆไม่เคยกินมาก่อนตกหลุมรักนะ
ไม่หงอ
อร่อยอร่อยจริงๆมันจะมีความเหมือนเป็นขนมแต่ก็อิ่มท้องอะคืออิ่มอิ่มนานมากไม่แต่ว่าที่พี่พงษ์เขามาวันนี้เพราะเป็นคนเดียวที่ทันได้เจอคนในฉลาก
อืม นี่ไงเขาเขียนเลย Quaker's Oats Quaker's Oats are a source of protein contain no cholesterol and support the digestive system ข้าวโอ๊ตเควกเกอร์นะคะ มีโปรตีนที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย ปราศจากคอเลสเตอรอลและช่วยทำให้การทำงานของระบบขับถ่ายนั้นดีค่ะ
อ่า
ฉันไม่ได้แปลเขาแปลให้อยู่แล้ว ดูโปรไหมล่ะ
ดูโปร
เออแปลสละสลวยมากอ่ะขอขอบคุณนะคะ Quaker Oats ค่ะ
คือวันนี้มันมีเหตุการณ์เป็นเรื่องใหญ่อยู่พี่ฟ้าเขามีการตรวจสอบกันระหว่างประเทศ
อืม อ๋อ มหากาพย์มากไม่จบหรอ
อืม คือเหมือนเข้าใจว่าทางญี่ปุ่นประสานงานมาทางจีนใช่ไหม
เออ
วันนี้เราก็เลยคือคือจริงๆแล้วจีนอ่ะไม่ได้เป็นห่วงเรื่อง security เท่าไหร่ เพราะเรามีทั้งกล้องวงจรปิด
เออ
เรามีทั้งนโยบายของสีจิ้นผิงคือมันจริงจัง
เออ
ทีนี้ถ้าเราจะเข้าไปตรวจสอบได้เราเป็นเราอาจจะเป็นในแค่ฟันเฟืองเล็กๆ วันนี้เราก็เลยรับบทเป็นตำรวจ
เออ
เป็น
อ๋อ
จิงฉา เป็นตำรวจที่ว่าเออจะคอยช่วยเหลือดูแลประสานงาน เป็นตำรวจระหว่างประเทศ
คือแพทพลาประกาศศึกกับเซลล์ทุกคนเหรอตอนเนี้ยทุกคนผนึกกำลังมากเลยอ่ะ
คือปัญหาเป็นอย่างนี้พี่ฟ้า คือถ้ามันเป็นการทุจริตเราได้เหมือนเหมือนกันหมดอ่ะ
อืม
มันอาจจะเงียบ
<laughs>
แต่ถ้าว่ามีคนเดียวที่สร้างบ้านได้ จากการทำช่างเชื่อม จิ่งฉาเข้าชาร์จ
ตอนนี้มันมันวุ่นวายไปหมดแล้วนะ แล้วที่มาในสตูวันนี้มากันเยอะมาก จริงๆมีคนที่โดนตามมาเคลียร์ด้วย พี่จีอยู่ไหมคะ
<laughs>
<laughs> นี่ไงมากันหมดจริงพร้อมหน้าพร้อมตามากวันนี้เอาเข้ามานี่ก็เป็นอะไรจิงฉา
เป็นจิ่งฉา
จิงฉาคือเป็นตำรวจนะคุณตำรวจ
ตำรวจ
เชิญครับโอ้ยก็ชุดก็ได้อยู่นะวันนี้
ได้อยู่ไหมได้อยู่ไหมได้อยู่ไหมมีปืนด้วยนะ
เออเออเออ อ่ะเข้าเรื่องสิ
ก็วันนี้ไม่มีอะไรซับซ้อน คือวันนี้ลูกค้าเราเป็นข้าวโอ๊ตเป็นธัญพืช
อืม
เราก็เลยมาดูคำว่าธัญพืชภาษาจีนกัน
อืม
เออ ซึ่งธัญพืชภาษาจีนเนี่ยคือคำว่ากู่
กู่
กู่ กู่เนี่ยเป็นคำใหญ่ๆหลวมๆไว้เรียกรวมธัญพืชทั้งหมด มันจะมันจะจริงๆแล้วกู่เนี่ยมันจะร่วมรากกับคำว่าข้าวด้วยนะ คือถ้าภาษาสังเกตคำว่าข้าวอ่ะเราเรียกรวมกับทุกอย่าง เช่นข้าวโพดเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ข้าวแต่เราเรียกว่าข้าวโพดถูกไหม
อืม
ข้าวฟ่างข้าวเหนียวข้าวเจ้าข้าวโอ๊ต
สิ่งที่ให้คาร์โบไฮเดรตอ่ะอืม
ถูกต้อง เพราะนั้นกู่เนี่ยก็จะลักษณะการใช้งานจะเป็นประมาณนั้นพอพอนึกภาพออกไหม
ไม่แน่ใจอ่ะทำไมเสียงมันคล้ายๆกันเลยอ่ะกู่กับข้าวอุ๊ยเกี่ยวกันไหมอ่ะ
อืม ใช่คล้ายมันมีมันจริงๆมันร่วมรากกัน
จริงเหรอ
ใช่
ถามพี่โจยัง
เออ คือสอดที่อ่านมาพี่โจเป็นคนเขียน
โอเค
<laughs>
กู่
ถึงไหนละกู่
กู่
แต่ว่าคำว่ากู่เฉยๆอะเดี๋ยวมันมันไม่เลิศ
อืม
จริงๆมันจะมีอีกคำหนึ่งพี่ฟ้าซึ่งจะเป็นสองพยางค์แล้วคือ อูกู่
อูกู่
จริงๆแล้วถ้าถ้าแยกเราอ่านแยกกันเนี่ยมันจะเป็นอู่คือคำว่าห้า
อืม
อ่าแต่ว่าเป็นอู่กู่เนี่ยคนจีนจะพูดอย่างนี้ไม่ได้เสียงแรกจะต้องสูงขึ้นถ้าเป็นเสียงต่ำทั้งคู่
อืม อ๋อ
อ่า เมื่อแรกเป็นอู่กู่
อืม
มันแปลว่าห้าธัญพืช อ่าทีนี้ห้าธัญพืชคืออะไร ห้าธัญพืชเนี่ยมันเป็น concept โบราณของจีนว่าเอ่อพูดถึงธัญพืชหลายๆชนิดที่มีความสำคัญต่อการดำรงชีวิตอ่ะ
อืมได้แก่อะไรบ้าง
เออจริงๆแล้วแต่ละตำราเนี่ยจะไม่เหมือนกัน
อืม
มันก็อาจจะมีแบบข้าวเจ้าข้าวฟ่างข้าวโพดถั่วก็ได้งาก็ได้แล้วแต่แต่ละตำราแต่ละยุคเนี่ยจะมีไม่เหมือนกันถ้าเป็นยุคใหม่ๆหน่อยเนี่ยก็จะมีข้าวโอ๊ตอยู่ในอูกู่ด้วยแต่ว่าที่บอกว่าอูกู่เนี่ยมันไม่ได้แปลตรงตัวว่าห้าธัญพืชอย่างเดียวนะ
อืม อืม
คือลักษณะการใช้เลขของคนจีนพี่ฟ้ายกตัวอย่างเช่นเวลาเราดูหนังจีนอะ
อืม
เวลาเขาบอกว่าให้จักรพรรดิอายุยืนหมื่นปีอะ
หมื่นหมื่นปี
มันไม่ได้แปลว่าหมื่นปีแล้วตายได้เลย
เออ
ไม่ใช่คือแปลว่าให้อยู่นานๆแต่เรามีตัวเลขสมมุติไอ้อูกูเนี่ยจริงๆแล้วมันมันหมายถึงธัญพืชทั้งหมดอะ
เออ คือไม่ต้องห้าหรอกอืม
เออธัญพืชที่เป็นประโยชน์แต่ว่ามันเป็นเลขห้าเพราะว่าคนจีนเชื่อในเลขห้าไงมันคือห้าธาตุเซนส์ของเลขห้าคนจีนมันคือความสมบูรณ์ไงเพราะฉะนั้นอูกู่เนี่ยนอกเหนือจากที่มันเป็นธัญพืชห้าอย่างที่มีประโยชน์แล้วอะมันถูกใช้ในลักษณะถึงแบบธัญพืชหลายๆชนิดอะอืม
อืม อืม รวมๆกัน
รวมๆกันซึ่งจริงๆประเทศที่เป็นแบบกสิกรรมแบบนี้เหมือนเหมือนเราใช่ไหมฮะเหมือนจีนหรือว่าแม้กระทั่งอินเดียในสมัยก่อนอ่ะมันจะมีความเชื่อว่าไอ้พวกธัญพืชพวกผลผลิตจากการเกษตรมันมีค่าเหมือนแบบเหมือนทองเลยนะคือนับเป็นหนึ่งในทรัพย์สินของแผ่นดินนะ
อืม อ่าแล้วศัพท์สำนวนต่างๆก็จะมาเกี่ยวเนื่องกับกสิกรรมอ่า
ถูกต้องทีนี้ที่พี่ฟ้าบอกว่าพอมันเป็นเรื่องสำคัญมันจะอยู่ในสำนวนเนี่ย
อืม
สำนวนที่หนึ่งคือซื่อถี่ผู้ฉิน อูกู่ผู้เฟิน
ฉันก็พยักหน้าไปงั้นแหละฉันไม่รู้หรอก
<laughs> อ่ะเอาก่อนนะให้แยกก่อนนะ
มีการหันหน้ามาเช็คด้วยว่าใช่ไหม
<laughs> ก็คือตามสไตล์สำนวนจีนพี่ฟ้าสี่บวกสี่
อ่า
อ่า ซื่อถี่ผู้ฉินอันนี้สี่แล้วนะแล้วก็อูกู่ผู้เฟิน
อืม ครึ่งแรก อืม
สี่หลัง
กลอนเขา
เป็นกลอนเขาเป็นลงกลอนสี่ซึ่งสี่คำแรกมันแปลว่าแขนขาไม่ขยับ
อืม
อ่าซื่อมันคือเลขสี่นะแต่ซื่อถี่มันคือแบบสองแขนสองขา
อืม อืม
ปู้ฉินปู้ฉินคือไม่ขยับไม่ขยันนะสองแขนสองขาไม่ทำอะไรเลย
อืม อืม
อ่าอันนี้อันที่หนึ่งนะส่วนที่สองคืออูกู่ปู้เฟินแปลว่าแยกธัญพืชก็ไม่เป็น
แปลว่าอะไรอ่ะ
แขนขาไม่ขยับแยกธัญพืชไม่เป็น
เหมือนเกียจคร้านอย่างเงี้ยเหรอ
เกียจคร้านสำนวนจีนโบราณเขาไว้ด่าพวก นักวิชาการที่รู้แต่หนังสือ เออเป็นสำนวนที่จริงๆแล้วจุดเริ่มต้นสำนวนเนี้ยชีชีไว้ด่าขงจื้อ
อ๋อ
สมัยก่อนว่าแบบว่าเหมือนกับว่ามันมีเรื่องเล่ามันบอกว่าแบบมันมีแบบศิษย์ของขงจื้อไปเดินป่าด้วยกันอะไรเงี้ยแล้วก็พลัดหลงกับขงจื้ออะไรเงี้ยแล้วก็ไปเจอชาวนา แล้วศิษย์ก็ถามชาวนาว่าเห็นเห็นอาจารย์ข้าไหม แล้วชาวนาก็ด่าบอกว่าอาจารย์อะไรล่ะจะไปเป็นอาจารย์ได้ไงแขนขาไม่ขยับธัญพืชก็แยกไม่เป็น
อ
อะไรเงี้ยืเขาก็เลยเอาไว้ด่าแบบ
ม
อาจจะเป็นคนคนแบบนักวิชาการที่อยู่บนหอคอยงอช้าง
อืม
หรือว่าคนรวยที่อาจจะไม่เคยลงมาแบบติดดินอยู่กับผืนดินนะ
อืม
เออ
ทำงานง่ายๆที่ชาวบ้านทำมันไม่ได
ถูก้ต้องมันทำให้เราเห็นว่าจริงๆแล้วอูกูหรือว่าธัญพืชเนี่ยมันมีความสำคัญว่าแบบเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราใช้ชีวิตเป็นนะ
อืม เพราะฉะนั้นพี่พงศ์ก็เลยเป็นตัวอย่างของการเป็นนักวิชาการที่ยกโต๊ะได้นะคะ
ถูกต้อง ลดลดมาก
ดีไหม
ลดมาก
ใช้แรงงานได้ใช้สมองก็ได้ได้หมดเลย
อืม อืมอืม
เนี่ยอูกู
ก็เลยเป็นที่มาของเรื่องวันนี้
อ๋อเข้าเข้าแล้ว
เป็นที่มาของเรื่องวันนี้ว่าแล้วอูกู่เนี่ยมันมาถึงมนุษย์ได้ยังไง
อ่าเพราะว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นเองแน่ๆทวยเทพเหรออ่า
อ่า ถูกเป็นตำนานที่จะถูกต้องเป็นตำนานที่จะอธิบาย ในความรู้ว่าคนโบราณว่าธัญพืชอะมาถึงมนุษย์ได้ยังไงเออแต่วันนี้เราเลือกเรื่องแบบที่ปกติเวลาเราฟังเทพจีนนะพี่ฟ้าส่วนใหญ่มันจะเป็นเทพที่แบบเป็นเทพราชสำนัก
อ่า อ่าฮะ
เป็นเทพแบบรอยัลเป็นเทพของชาวฮั่นเพราะว่าจีนมันมีหลายชนเผ่าใช่ไหมชาวฮั่นมีจำนวนเยอะแต่วันนี้เราไปฟังตำนานของชาวจ้วง
จ้วงแถวใกล้ๆบ้านเราปะ
เออ ถูกต้อง
อืม
ชาวจ้วงเนี่ยเขาจะอยู่ทางจีนตอนใต้แล้วก็จริงๆเราเป็นญาติกับคนไทย
อืม อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยศัพท์ภาษา
มันจะคล้าย
จะคล้ายๆกับไทยชื่อจะคล้ายๆกับไทยเดี๋ยวลองฟังดูทีนี้ชาวจ้วงเนี่ยเขาเชื่อว่า โลกมนุษย์เนี่ยแบ่งออกเป็นสี่ส่วนพี่ฟ้า ส่วนที่หนึ่งเนี่ย เอ่อคือท้องฟ้า ส่วนที่สองเนี่ยคือผืนน้ำ
ๆอืม
ส่วนที่สามคือผืนดิน ส่วนที่สี่เนี่ยคือผืนป่า
ฟ้าดินน้ำป่า
ป่าซึ่งฟ้าน้ำดินป่าเนี่ยปกครองด้วยพี่น้องสี่คนอีก
อืม
ก็คือเป็นเทพสี่องค์ที่เป็นพี่น้องกันก็จะมีเราเรียกง่ายๆว่ามีเทพฟ้าเทพดินเทพน้ำเทพป่าใช่ไหม
น้ำเทพป่า
เอ่อที่บอกว่ามันมีความเหมือนไทยเนี่ยเพราะว่าเทพน้ำอ่ะถ้าเป็นชื่อที่เป็นภาษาจ้วงอ่ะคือเงือก
อ๋อเงือก
ใช่
เงือกในน้ำอืม
อ่าอะไรอย่างเงี้ยทีนี้เทพดินเนี่ยถ้าชื่อเป็นภาษาไทยเนี่ย คือผู้หลกทั่วผู้หลกทั่วเนี่ย มีนักวิชาการแปลว่ามันคือผู้รู้ทั่ว อ่าเทพดินได้ชื่อผู้รู้ทั่วเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าเทพทั้งทั้งสามองค์ที่เหลือเนี่ย คือมีดินแดนของตัวเองใช่ป่ะแล้วมีอิทธิฤทธิ์คือเทพฟ้าเนี่ยสั่งฟ้าสั่งฝนสั่งฟ้าผ่าได้เทพน้ำเนี่ยสั่งคลื่นสั่งอะไรได้เทพป่าเนี่ยสามารถเสกเสือไปกัดคนได้
อืม
แต่เทพดินน่ะไม่มีอะไรเลยเป็นเทพที่มีสติปัญญาอย่างเดียว
ทำไมฉันฟังแล้วฉันไม่เชื่อเลยอ่ะคำว่าผู้รู้ทั่วกับอะไรเมื่อกี้แต่เอาเป็นว่ามีคนอธิบายไว้แบบนี้
<laughs> เออ มีคนอธิบายไว้แบบนี้ทีนี้พี่ฝ่าบนพื้นดินน่ะมันเป็นดินแดนของมนุษย์ถูกปะมนุษย์อยู่บนดิน
อืม
ทีนี้แปลว่าผู้รู้ทั่วที่เป็นเทพดูแลดินจะมีความใกล้ชิดกับมนุษย์เอามนุษย์สมัยก่อนเนี่ยยังทำเกษตรกรรมไม่เป็นนะ
เป็นแบบไล่ล่าหาเก็บอ่า
ถูกก็ต้องไปเก็บของป่าล่าสัตว์ไปเรื่อยๆ
อืม
แต่มนุษย์ในยุคนั้นเนี่ยมีเพื่อนสนิทแล้วคือเป็นหมา คือหมาเนี่ยเป็นเพื่อนรักของมนุษย์มาตั้งแต่ยุคนั้น
อืม
แต่หมาในยุคนั้นเนี่ยเขาบอกว่ามีเก้าหาง เขาบอกว่าสมัยก่อนหมาทุกตัวเนี่ยบนโลกเนี่ยมีเก้าหางเป็นสัตว์ที่มีเก้าหาง ทำให้หมาเนี่ยวิ่งเร็วเหาะได้ทีนี้พอมนุษย์เพิ่มจำนวนเยอะขึ้นเรื่อยๆเยอะขึ้นเรื่อยๆสิ่งที่เกิดขึ้นคือ สัตว์โตไม่ทันพืชผักโตไม่ทันเริ่มอดอยากมนุษย์ก็เลยไปหาผู้รู้ทั่ว
อืม
บอกว่าเนี่ยตอนนี้ไม่มีอะไรกินแล้วทำยังไงดีเทพดินก็นึกขึ้นได้ว่าอ๋อ บนฟ้าพี่ชายฉันอะเทพฟ้า บนฟ้าชีมีอาหารพิเศษอยู่ ชีมีอาหารแบบเลิศอยู่ ชีทำเกษตรกรรมเป็น
ให้ฝนเหรอ
ชีอะด้วยความที่ชีมีฝนนะชีสามารถปลูกธัญพืชได้
อ๋อ
แล้วชีมีไอ้สิ่งเนี้ยที่เรียกว่าธัญพืชอยู่บนฟ้าชีเก็บไว้เลี้ยงพวกเทวดานางฟ้าแบบชาวฟ้าข้างบนเทพดินก็เลยคิดว่า
อ่า
ถ้าไปขอเขาก็จะไม่ให้เพราะว่า คือด้วยความที่ตัวเทพดินนะไม่มี พลังอื่นนอกจากความรู้อะทำให้พี่น้องเนี่ยดูถูกชี
อ
เออื
ม
พี่น้องก็จะไม่เป็นมิตรกับชีชีก็เลยบอกว่าอ้าวเราจะทำยังไงงั้นก็ไม่ขอแล้วก็ขโมย ก็เลยไปไปเวจุบไปเวขโมยเลย
<laughs> อ่า
แต่ว่าทำยังไงวะมนุษย์มันก็เหาะไม่ได้อุ๊ยแต่หมาเหาะได้นี่
ขี่ไปเหรอ
ไม่ชีก็เลยให้หมาขึ้นไปเลย
อ๋อ
พอชีดำริได้ว่าโอเคอ่ะภารกิจวันนี้ mission ขโมยธัญพืชนะขโมยกู่ ในบันทึกใช้คำว่ากู่เลยขโมยกู่ จากพี่ชาย
อืม
อ่ะ step นะ เรียกหมามาก่อน
<laughs>
อ่ะโอเคหนูมานี่ เรียกหมามาบีบอ่ะ เธอเธอ ขึ้นไปผู้ชายว่าหมามันภาษามัน
เอ
เดี๋ยวเธอ
อ
บินขึ้นไปบนฟ้านะก้าวหางบินได้นี่
เอ
บินขึ้นไปบนฟ้า
อ จุ๊บโก
จบกู่มาเอาลงมาเดี๋ยวฉันจัดการต่อ
อืม อืม
หมาก็
ไปกี่ไปกี่ตัว
ตอบรับไปตัวเดียวไปตัวเดียวชีเลือกตัวที่เลิศสุด
อ๋อ เราตั้งชื่อให้ดีกว่าโบโบไหม
อ่ะชื่อโบไอโบไอโบไอโบเก้าหางเหมือนแดงไปเล่อะ
อ่าโบ อ่า เรียกมา <laughs> เรียกมาคุยเสร็จปุ๊บ
อ่ะเรียกไอโบมาเสร็จไอโบก็ไปนอนคืนหนึ่ง
อืม
ตอนเช้าออกแต่เช้าเลยโบหางปั่นนี่ เหมือนเทอร์โบก้าวหางปุ๊บบินพ้นดินพ้นป่าขึ้นไปสู่ดินแดนฟ้า ขึ้นไปเสร็จปุ๊บสิ่งแรกที่เห็นเลยนะ เป็นเหมือนโกดังขนาดใหญ่เป็นยุ้งฉางใหญ่มาก
อืม ไปถูกที่ด้วย
เป็นสีทองเออถูกที่ถูกที่เป็นยุ้งฉางสีทองขนาดใหญ่เลยแล้วข้างๆก็เป็นแบบแปลงนาเต็มไปหมดใหญ่มากไอ้โบก็หมอบอยู่คิดหาวิธีจะเข้าไปในยุ้งฉางไงเพราะก็มีตำรวจคอยอารักขา
อืม อืม อืม
เป็นแบบตำรวจเทวดาอารักขาอยู่หน้ายุ้งฉางพี่ฟ้าแต่ว่าที่บอกว่าข้างๆยุ้งฉางเป็นแปลงนาไง
อืม
แล้วนาเนี่ยในนาจะเป็นน้ำเจิ่งเป็นโคลนโคลนโบก็เลยคิดวิธีออก กระโจนลงไปในนาเอาตัวไปคลุกโคลนก่อนให้ตัวเปียกเปียกเปียกนึกภาพเวลาหมามันเล่นนะพี่ฟ้าตัวเปียกปุ๊บรีบวิ่งเข้าไปในยุ้งฉาง แล้วก็เอาตัวไปเกลือกไอ้พวกธัญพืชที่อยู่ในยุ้งฉาง
อ๋อให้มันแบบติดเข้าไปตรงนี้โอ้ยฉล่าด
ใช เป็นเสื้อผ้าเป็นคอใหม่
เอ
อ
อ
พอติดตัวมาแล้วปุ๊บชีก็รีบวิ่งออกมาประมาทไปหน่อยรีบวิ่งออกมาเลยปรากฏตำรวจฟ้าเห็นไปตามเทพฟ้ามา
โดนจับได้หรอ
โดนจับได้เทพฟ้าโกรธมากรีบบินเหาะออกมาขวาขวานมาด้วยเป็นอาวุธประจำตัว
อืม
เคลี้ยงขวานใส่ไอโบปั้งครั้งที่หนึ่งโดนหาง
อืม
แล้วชีเคลี้ยงไปทั้งหมดแปดครั้ง
อ๋อมันก็เลยเหลือหางเดียว
ไอโบก็เหลือหางเดียว
อันนี้ขว้างขวานปุ๊บเป็นแบบเป็นฟ้า
เป็นฟ้าผ่าใช่ถูกต้อง
เหมือนรามาสูรอ่า
เคลี้ยงไปปุ๊บเป็นฟ้าผ่าสนั่นหวั่นไหวเลยไอโบก็เหลือหางเดียวแต่ไม่ยอมแพ้
อืม
รักมนุษย์มากเพื่อรักมนุษย์อยากให้มนุษย์มีข้าวกิน ก็เลยบินต่อแต่ได้ช้าลงละเทพฟ้าก็เลยเสกฝนทีเนี้ยแล้วฝนก็ตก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 จนเกิดเป็นผืนน้ำเป็นน้ำอยู่บนฟ้าใช่ไหมไอโบก็จมน้ำแต่หมามันว่ายน้ำได้ไง
อ่าก็คุยตะคุยตะคุยไป
ชีก็ตะกุยตะกุยตะกุยพอพ้นน้ำปุ๊บกลับลงมาที่ดินก็มาแหมะอยู่หน้าเทพดิน
เหลือหางเดียว
เหลือหางเดียว
พร้อมกับ
คืออย่างนี้เทพดินน่ะเห็นไอโบกลับมาก็ดีใจแต่พอดูใกล้ๆอ่ะ ที่ชีว่ายน้ำน้ำมันชะเมล็ดธัญพืชออกไปหมดแล้ว
อ๋อ
คือบนตัวไม่เหลือธัญพืชเลย ไอโบก็เซ็งดี กูอุตส่าห์แบบไอโบก็เซ็งอ่ะอุตส่าห์ขึ้นไปอุตส่าห์ห่างก็หาย
เจ็บตัวอีก
เจ็บตัวฟรีทำยังไงเทพดินก็ไม่ยอมแพ้
อืม
มีสติปัญญาเป็นอาวุธไง
อืม
ก็เลยใช้วิธีดูไปขนทีละเส้นเลย <laughs> ค่อยดูไป
เจออันที่ซ่อนเหรอ
ว่าเหลืออะไรอยู่ไปเจอตรงไหนรู้ไหม
อืม
หางที่เหลืออยู่อันนึงเพราะว่าเวลาหมาว่ายน้ำหางมันชี้
อ๋อพ้นน้ำพ้นน้ำ
พ้นน้ำก็เลยอ้าวไอโบไม่เสียเที่ยวเออเทพดินก็เก็บเมล็ดพันธุ์ธัญพืชเสร็จก็ไปเรียกตัวละครใหม่นะไปเรียกหมูมา
เออ อืม อืม หมู
หมู
อืม
มีชื่อไหม
เอ่อเมื่อกี้หมาชื่อโบ
โบ
หมู เอ่อป้อมแล้วกันอ่าป้อม
<laughs> อ่ะทีนี้ไอ้ป้อมก็มาไอ้ป้อมก็มามาเจอไอ้โบเสร็จ
อืม
เทพดินก็ยืนตรงกันอ่ะป้อมนั่งนี่นะโบมานี่นะเดี๋ยวเราจะใช้ประโยชน์จากเมล็ดธัญพืช
อืม
เดี๋ยวเราจะทำสิ่งที่เรียกว่าแปลงนา
คือเหลือเม็ดเดียวเหรอตอนนั้น
ไม่มันเหลือเหลืออะไรเม็ดเกาะอยู่ตามหางชีก็เก็บเก็บรวบรวมมาไว้ในกำมือเงี้ยแล้วก็เรียกไอ้ป้อมไอ้โบไอ้โบมาปุ๊บไปช่วยกันไถดินให้เป็นเหมือนเวลาเป็นร่องเป็นร่อง
อ๋อเกาะอยู่ที่หางอ่ะ เป็นร่องเป็นร่อง
แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาปลูกกัน ทีนี้ไอ้ป้อมไงเพิ่งตื่นมาพอดีก็โอเคอะได้ก็ทำตามนั้น ไอ้ป้อมที่เป็นหมูเนี่ยก็เลยเอาจมูกของตัวเองอะไถดินไปไถดินให้มันเป็นแนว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 ไปทีนี้ไอ้โบอะมันคิดว่ามันเป็นวีรบุรุษแล้วไง
อืม อืม
เพราะว่าหางก็โดนตัดได้เมล็ดพันธุ์มาต่อสู้กับเทพฟ้าอีกก็เลยติดเล่นไม่ช่วยก็เลยไปวิ่งวิ่งวิ่งอยู่ในนากลายเป็นรอยเท้าไอ้โบเต็มไปหมดเลยนะปนอยู่กับรอยดินนะทีนี้เทพดินก็ไปนอนกลางวันตื่นมากลับมา
อ๋อ
อุ้ย แปลงเสร็จแล้วนี่ใครทำอ่ะอ่าใครทำเก่งนะเนี่ยเดี๋ยวชมนะเนี่ยใครทำ
อืม
ไอ้ป้อมบอกฉันทำ
หมูบอกเออ
หมูบอกฉันทำดูจมูกสีเลอะดินเห็นไหมเพราะว่าเอาดินไถ
อืม
โบบอกไม่ฉันทำเพราะว่าดูสิมีแต่รอยเท้าฉันเต็มแปลงนา
โอ้ย
เพราะชีไปเล่นไงชีชีลายอยู่ชีมีความเล่ห์เหลี่ยม ปรากฏว่า เถียงกันไปเถียงกันมาไอ้โบโกรธโกรธหมูโกรธป้อม
อืม อืม
ว่าถ้าเธอไม่ยอมอยู่อย่างนี้เดี๋ยวฉันจะโดนแหกไงเพราะฉันโกหกไงก็เลยเอาอุ้งเท้าว่าตะปบจมูกป้อมเป็นสาเหตุว่าทำไมหมูจมูกบี้
อืม โอ้
เออเพราะชีทะเลาะกันเรื่องไถนา
อันนี้ดีอ่
อื
แต่
ม
ะ
ไถนาทั้งแปลงจมูกไม่บี้เลยนะ
ไม่บี้ <laughs> ไถนาทั้งแปลงจมูกไม่บี้บี้ตอนไอ้โบตบเสร็จปุ๊บอ่าเทพดินก็พอได้แปลงนาเสร็จแล้วใช่ไหมโบป้อมทะเลาะกันเสร็จปุ๊บก็หยอดเมล็ดพันธุ์แล้วก็เกิดขึ้นมาเป็นต้นข้าวเป็นต้นข้าวฟ่างข้าวโอ๊ตอะไรก็ว่าไปเป็นอาหารให้มนุษย์ได้กิน
อืม
แต่ว่าด้วยความที่เทพดินจับได้ว่าหมาว่าไอ้โบอ่ะมันโกหกใช่ไหม
จริงๆแล้วคือหมูต่างหากที่ทำ
ใช่ชีก็เลยสาปหมาว่างั้นหางแปดหางที่ถูกตัดไปจะไม่งอกอีก ก็เป็นสาเหตุว่าทำไมหมาเนี่ยอยู่มีหางแค่อันเดียวมาจนถึงทุกวันนี้
แล้วหมูได้อะไรอ่ะ
หมูก็จมูกบี้ไง
อืมแค่นั้น ไม่แบบ
แต่ว่า
ไม่มีการแบบให้รางวัลเลยเหรอเออ
หมูจริงๆหมูก็มีรางวัล
เออ
มันเป็นสาเหตุที่ทำไมมนุษย์อะเลี้ยงหมูด้วยรำข้าวเพราะว่านับถือว่าหมูมีส่วนในการช่วยปลูกข้าว
อ๋อเลยต้องให้สิ่งนี้กับเขาไป
ใช่ วัฒนธรรมจ้วงบางหมู่บ้านเนี่ยเวลาเราเกี่ยวข้าวใหม่มาแล้วอะข้าวใหม่ให้หมากินก่อนเพราะถือว่าหมาเป็นคนเอามา
อืม
อืมแล้วเขาก็จะบอกว่าสาเหตุที่รวงข้าวมันเป็นพุ่มอย่างนั้นนะเพราะมันเหมือนหางหมา
อ๋อมันบอกมาอย่างนี
ใช้่
ล้ำลึกว่ะ
จินตนาการเห็นไหม
ล้ำลึกมาก
เออนับจากวันนั้นมาถึงวันนี้มัน สามพัน ปีแล้วพี่ฟ้าเพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องขอบคุณเควกเกอร์ที่รับช่วงต่อจากหมูและหมา
อืม อืม <laughs>
สรรหากู่มาให้เรากิน
อ๋อ
ไม่งั้นเราต้องรับบทเทพดินตีกับหมูกับหมาอยู่อย่างนั้น
อ๋อ
ต้องขอบคุณเควกเกอร์จริงๆ
ใส่แค่นม
ถูกต้อง
น้ำอะไรก็ได้นะคะน้ำเย็นน้ำร้อนแล้วแต่สูตรเออขอบคุณ
ได้หมด
Quaker Oats ค่ะ Quaker Oats นะคะข้าวโอ๊ตมีเบต้ากลูแคนนะคะหาซื้อได้ตามช่องทางออนไลน์ก็ได้ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำห้างสรรพสินค้ามีหมดไปซื้อมาแล้วก็มาจินตนาการปรุงแต่อยากใส่แบบน้ำผึ้งใส่นมใส่ผลไม้อะไรก็จะ
มีหมด น้ำผึ้งใส่นม ได้หมด
อย่าลืมถ่ายส่งมาให้เราดูด้วยนะคะอยากรู้ว่ามีใครกินแล้วเป็นยังไงน่าจะเป็นสาย healthy นะที่ชอบเรื่องเกี่ยวกับข้าวโอ๊ต
สายแบบเน้นโปรตีน
เน้นโปรตีนแล้วก็อยู่ท้องเพราะว่าเป็นคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนนะคะไฟเบอร์ก็เยอะด้วยจะได้ขับถ่ายสะดวกรวมถึงพวกเบต้ากลูแคนที่เขาเน้นมากเนี่ยก็คือเรื่องเสริมภูมิคุ้มกันลดคอเลสเตอรอลด้วยเราควรกินนั้นจริงๆแล้วอ่ะ
ใช่ไหมแต่เรายังติดกินข้าวสวยอยู่ไง
อืม <laughs> ขอบคุณชาวช่องทุกท่านนะคะ ติดตามช่างเชื่อมมาตลอดเรามีความสุขมากเวลาทำช่างเชื่อมแล้วมันออนไปแต่ละตอนมันก็จะมีคนแบบคอมเมนต์บอกกันเออชอบเรื่องนั้นเรื่องนี้แล้วก็เซลล์แต่ละท่านที่แวะเวียนมาเขาก็ลุ้นนะเออตอนเขาจะมีวิวมากน้อยขนาดก็เหมือนแข่งกันเองสนุกสนาน แต่ว่า <laughs> ไม่ไม่จริง ๆ แต่ว่าเอ่อตอนนี้มันคือเขาตีกันเองจริงจังแล้วนะคะ
มันแข่งกันเองตีกับคนคนเดียว
น่า เออตีกับคนคนเดียวเขารวมทีมกัน ขอบคุณมากจริงเพราะว่ามันก็เป็นรายการที่เราพูดตลอดเวลาเรารู้สึกว่ามันเป็นรายการขายของที่แบบเราไม่คิดว่าจะมีคนดูมากขนาดนี้ อันนี้พวกเราทีมงาน FAROSE Studio ทุกคนขอบคุณชาวช่องทุกท่านด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับสตูวันนี้ชาวสตูมีอ่ะอีกแล้วนี่มันสมุนโอโซน น้องแม็กน้องฟอร์ดมีน้องไม้นะคะ น้องออมติดลิฟพี่เติร์ดนะคะ สมสวยวีว่ามีมินทกุลไหม
สวยๆบอกให้เหมยค่ะ
<laughs> ฉันสวยมาก
ฉันสวยมากเอาให้ใหม่
บอกเหินเมย
คุณแพทพราวรับบ้านใหม่นะคะ
<laughs>
และวันนี้นะคะพิเศษจริงรับเชิญนะคะแผนกยกโต๊ะนะคะ อาจารย์อธิพงศ์ค่ะ
เป็นผู้ต้องหาด้วย
ผู้ต้องสงสัยสงสัยก่อน
ผู้ต้องสงสัย
ไม่ต้องสงสัยโถเดี๋ยวจะได้คืนกลับมาแล้วนะอันนี้นะ ขอบคุณนุตรงด้วยวันนี้สำหรับเรื่องจากจีนที่สนุกเสมอนะคะคราวหน้าเดี๋ยวลุ้นว่าตำแหน่งนี้จะเป็นใครมาใหม่นะคะ
ขอบคุณครับ
ช่างเชื่อมจะกลับมาเมื่อมีโอกาสมีอารมณ์และมี
สปอนเซอร์
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะศศินาจะลากันไปกับตุทศาสตร์สุภาษิตในวันนี้นะคะ
ความซื่อสัตย์ต้องยกให้หมา
ของที่ซื้อมาต้องยกให้เขา เอาไปเลย เอาไปเลย
เสียงนักลงยัน